แผ่น CD DVD หลังจากที่ไม่สามารถดูได้อีกแล้ว จะทำอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังนั้น ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าในเดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้เราจะมีวันหยุดพิเศษ สอง วันครับ เราจะหยุดกันวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ ตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะครับผมฝากประชาสัมพันธ์ไว้นะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับแผ่น CD DVD หลังจากที่แผ่นมันลายมากไม่สามารถดูได้แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างคำตอบก็คือสามารถนำมาขายเป็นขยะรีไซเคิลได้นะครับผมแล้ววิธีการขายนะครับง่ายมากๆ ขั้นตอนทำตามนี้เลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับผม ถอดแยกแผ่นออกมานะครับ จากนั้นนะครับผมให้แยกตัวกล่องนะครับ กล่องเนี่ยจะมีตัวที่เป็นพลาสติกกรอบกับตัวที่เป็นตระกูลพลาสติก พี พี นะครับอย่าลืมแยกกล่องออกจากกันเพราะ พี พี จะแพงกว่าตระกูลพลาสติกที่เป็นพลาสติกกรอบแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับแผ่น CD DVD สามารถขายรวมกันได้เลยนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ แปด บาทจนถึงที่ สิบสาม บาทแล้วแต่ช่วงเวลานะครับผมและสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี Line ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add Line ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับช่วงนี้ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยลูกค้าทุกท่านสามารถติดตามราคาและสอบถามข่าวสารได้ตามช่องทางต่างๆของบริษัทสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ